ครับ สวัสดีครับ ชื่อศักดิ์นะครับ กิตติศักดิ์มากงราช รับบทเป็นทนายอู๋ครับ ในในเรื่องนี้ทนายอู๋จะเป็นคนที่แบบว่า เอาแต่ใจเนาะ ใช้อำนาจ ชอบข่มเหงคนอื่น ชอบกดให้คนอื่นอยู่ต่ำกว่าตัวเอง ผมว่าสังคมโดยรวมเนาะ จะมองคนที่ทำงานแบบเนี้ย เป็นเหมือนกับว่าสินค้า ซื้อมาก็เป็นของเราแล้ว แต่มองในมุมกลับกัน เด็ก N น่ะ เขามีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้น บางคน เขาไม่ได้อยากที่จะมาทำอาชีพนี้เลย แต่เขาจำเป็นต้องทำเพื่อครอบครัว บางคน อาจจะอยากทำด้วยใจจริงๆ เพราะว่าได้เงินดี ก็เป็นไปได้ ส่วนบางคน ตั้งใจมาเพราะว่า อยากจะเจอใครสักคนที่คลิกกัน ยังไงก็ฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วย ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เด็ก N ครับ Male Entertainer ครับ